2557 ค่ะ
ครับซึ่งการจัดงานในวันนี้นั้นนะครับจังหวัดปทุมธานีของเราสามารถจ่ายจำนำข้าวได้เสร็จสิ้นทุกรายแล้วนะครับซึ่งกว่าจะทำวันนี้ได้ต้องอาศัยทุกภาค
พาณิชย์จังหวัด ท่านการค้าภายในจังหวัด ท่านนายอำเภอคลองหลวง ท่านนายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองคลองหลวง เมืองท่าโขงและก็ท่านนายกอบตคลองสามและแขกผู้มีเกียรติทุกท่านกับผมนายสุรพลอยู่เจริญ ผู้อำนวยการ
ทำยังไงต้นทุนการผลิตจะต่ำลงไปทุกวิถีทางทำอย่างไรการใช้ชีวิตของเราจะเป็นการใช้
น้องนาของพี่น้องชาวนาเกษตรกรในจังหวัดปทุมธานีของเรานะครับ
ก็สังเกตจากใบหน้านะคะ ก็ชาวนาแต่ละคนก็จะยิ้มแย้มแจ่มใสนะคะ ดูอิ่มเอมเปรมใจกันทุกคนเลยค่ะ
ครับ วันนี้ หญิงเอกรองผู้บังคับการกรมทหารปืนใหญ่ต่อสู้อากาศยานที่2วันนี้เป็นตัวแทนจากคณะคสช.มารับของขวัญให้กับผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง
ถูกค่ะ
ทุกท่านนะครับ
เชิญได้เลยค่ะ
ครับรอคอยกันมานานนะครับวันนี้เป็นวันที่
ไม่ใช่ปั่นหุ้นนะครับ นี่คือปั่นเลย นี่รับกี่แสนนี่200,000แค่200,000เลย200,000เป็นแค่เลยนะ แค่เป็นล้านใช่ไหม เออ
รับไปก่อน
โอ้ขอค่าพรีเซนเตอร์
ครับแล้วครับค้างไว้ก่อนครับค้างไว้ก่อนนะครับ อ้าวยิ้มแบบมีความสุขนะครับ
ไปด้วยป่ะ เดี๋ยวจะไปส่ง
เจ้าหนี้มารอรับแล้ว